ย้อนไปเมื่อก่อนเกิดเหตุถนนยุบตัว โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกหรือว่าสายสีม่วงใต้เนี่ยแหละค่ะ มีวงเงินลงทุนกว่า แปดหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท โครงการนี้นับได้ว่าเผชิญกับวิบากกรรม กว่าจะได้เริ่มลงเสาเข็มสมัยนายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตอนนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะว่ามีการใช้อำนาจแทรกแซงคณะกรรมการคัดเลือก หลังจากที่บอร์ดคัดเลือกตีความจากมติครม.ให้การประมูลโครงการดังกล่าวพิจารณาจากเกณฑ์ราคาทั้งทั้งที่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างมีลักษณะเป็นดินอ่อนผ่านสถานที่สำคัญหลายแห่งที่ควรจะต้องให้ความสำคัญกับเทคนิคงานก่อสร้าง แต่ท้ายที่สุดค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ประกาศผู้ชนะประมูลโครงการ ห้า ราย แล้วก็มีการแยกสัญญาก่อสร้างตามเส้นทางตั้งแต่ช่วงเตาปูนถึงดาวคะนอง งานออกแบบและก่อสร้างระบบรางและอาคารจอดรถ แยกไป หก สัญญาด้วยกัน บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ได้ไป สาม สัญญา ชอการช่างจับมือกับซิโนไทยได้ไป สอง สัญญา แล้วก็มี Nick Engineering and Construction อีก หนึ่ง สัญญาค่ะ ผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยก็บอกว่าพื้นที่เกิดเหตุถนนยุบตัวเป็นบริเวณก่อสร้างสถานีวชิรพยาบาล ส่วนปลายของสถานีกับตัวอุโมงค์เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าใต้ดิน มุ่งหน้าไปยังอาคารรัฐสภา อุโมงค์นี้ อย่างที่คุณจิราพรได้รายงานให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะ เป็นอุโมงค์แบบซ้อนกันสองชั้นค่ะ ชั้นบนจะมีความลึกอยู่ที่ สิบห้า เมตร ชั้นล่างความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเศษ รฟม.ร่วมกับนักวิชาการไปตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
เพียงแต่ตามข้อเท็จจริงที่ทุกท่านจะพอทราบนะครับ มีการเคลื่อนตัวนะครับน่าจะเป็นของคาดว่าเกิดจากน้ำใต้ดินนะครับกับดินที่มีการเคลื่อนตัวในชั้นอุโมงค์ชั้นล่างนะครับทำให้ตัวรอยต่อระหว่างตัวอุโมงค์นะครับกับผนังสถานีนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับ ดินจึงมีการทรุดตัวลงไปนะครับแล้วก็มีดินบางส่วนพร้อมกับน้ำ ที่การทรุดตัวเนี่ยทำให้ท่อประปาเมนนะครับเมตรยี่สิบข้างบนเนี่ยหักลงไปด้วยเกิดทำให้น้ำกับดินเนี่ย ไหลเข้าไปในส่วนของตัวสถานีบางส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตามที่ท่านท่านนายกนะครับและท่านท่านผู้ว่าชัชชาติได้อธิบายเมื่อสักครู่ทางรฟม.เองกำลังเร่งนะครับ หยุดการเคลื่อนตัวของดินทั้งหมดนะครับแล้วก็จะรีบคืนสภาพนะครับให้โดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็รฟม.ต้อง น้อมรับนะครับในการดูแลทั้งหมดครับ
ความสำคัญอีกอย่างอาจจะอยู่ที่การหาสาเหตุให้ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับโครงการก่อสร้างบริเวณสถานีวชิรพยาบาลอยู่ในสัญญาที่หนึ่งค่ะ ช่วงเตาปูนถึงหอสมุดแห่งชาติ มีกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล ซึ่งประกอบด้วยบริษัทมหาชนจำกัดช.การช่างถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทมหาชนจำกัดซิโนไทย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นผู้ที่รับจ้าง ลงนามสัญญาไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท และกิจการร่วมค้านี้ยังได้งานสัญญาที่สองช่วงหอสมุดแห่งชาติถึงผ่านฟ้าด้วย สำหรับงานก่อสร้างโครงการภาพรวมณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืบหน้าไปแล้วทั้งโครงการนะคะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เฉพาะบริเวณสถานีวชิรพยาบาลตรงนี้มีความคืบหน้ามากที่สุดก็คือร้อยละ เจ็ดสิบจุดสี่หก งานเจาะอุโมงค์งานระบบไฟฟ้าและประปาทำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างสถานี จริงๆแล้วถ้าจะไม่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จและส่งมอบพื้นที่เปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ระยะทางทั้งที่ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบสามจุดหก กิโลเมตร มี สิบ สถานี แล้วก็มีโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ สิบ กิโลเมตร อีก เจ็ด สถานีด้วยกันค่ะ